Venus ตัวละครที่โคตรเก่ง แต่คนยังใช้กันไม่เป็น จะโหดแค่ไหนไปดู วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัว Venus นะครับผมก็เป็นตัวที่ตี ground นะครับธาตุ orange ธาตุสีส้มนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากๆนะครับเป็น meta ground early ด้วยนะครับผมเพราะว่าสามารถเล่นต้นเกมได้เช่นกันนะครับผมโอเคครับผมก็ผมขออนุญาตมาลองในด่านของอุนคิวล่าเอโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมแนะนำนี่ครับความสามารถโกงมากๆนะครับอ่ะมันสามารถวางตรงไหนก็ได้นะแล้วเดี๋ยวผมอ่ะรีวิวให้ดูเลยครับขั้นแรกเท่านี้เลย ขั้นที่สองวันนี้ครับผม damage ระยะ damage เพิ่ม damage ระยะ อ่ะและขั้นนี้เลยครับขั้นที่โกงมากๆอ่ะเดี๋ยวเรา up ไปเลย นะครับระยะมันจะหายไปเนี่ยครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ damage เท่านี้ เท่านี้เท่านี้เลยนะครับผมสองหมื่นสี่ตี เจ็ดจุดสาม วิอ่ะแล้วมาดูความโกงนะครับเดี๋ยวเราจะวางไปให้หมดเลย เปิด auto upgrade เนี่ยผมให้ทุกตัวเลย ก็จะอธิบาย skill ให้คร่าวๆนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่า set location ไปแล้วนะครับเจ้า เอ โอ อี เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวละครตัวเรานั่นเองนะครับผมก็คือให้เราเปิด auto ไว้แล้วก็เราไปยืนตรงตัวบอสหรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะยิงตรงนั้นเลยแล้วมันสามารถยิงได้ทั้ง map นะครับผมไม่ว่าเราจะยืนตรงไหนใน map เราสามารถยิงได้ทั้ง map นั่นเองนะครับผมนี่คือความโกงแบบมากๆของเขาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผม auto ไปมาแล้วมาเราดูนะครับนี่ผมยืนบนนี้ปุ้มตุ้มนี่นะครับดูดู ดูตายโอ้โห ดูดูเรื่องข้างบนครับ เรียบร้อยครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูความโกงของเขาอ่ะโอเคครับผมก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่สงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์เลยไว้เจอกัน